สวัสดีครับท่านผู้ชมสุดสวยสุดหล่อทุกท่าน วันนี้ผมมีคลิป อาจจะไม่มีสาระอะไรเลย แต่ในคลิปนี้มีประโยชน์มากมายครับ สาระไม่มีแต่ประโยชน์มีมากมายครับ มาดูกันครับว่าผมจะทำอะไร เห็นไหมครับ มะนาวครับมะนาวสรรพคุณมีมากมาย ช่วยลดความดันโลหิตสูงได้นะครับ ถ้าทานอยู่เป็นประจำ และยังมีวิตามินซีสูงมากเลยนะครับหนึ่งลูกเนี่ยวิตามินซีสูงมาก กินก่อนนอนทุกวันครับ จะดีมากเลยครับ ตอนเช้ากินแล้วก็สดชื่นตาแจ้งทันทีครับ เริ่มหั่นมะนาวกันเลยนะครับท่านผู้ชมสองลูกครับ หั่นเป็นชิ้นๆเลยครับเนี่ยทำกินเองครับ ว่าง่ายๆยำมะนาวครับ ถ้าใครชอบเครื่องอะไรก็ใส่ลงไปครับ แต่วันนี้ผมทำแค่ง่ายๆทำกินเองง่ายๆ ไม่ต้องไปหา อะไรมาใส่ให้เยอะแยะครับ เอาละครับ มารับชมครับ นี่มีหอมแดงนิดหน่อยครับล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็ปอกเปลือกเอามาหั่นฝานเป็นชิ้นๆ ซอยลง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 ครับท่านผู้ชมใส่จานเลยนะครับ ประโยชน์ของมะนาวเนี่ยครับ ลองไปค้นหาดูนะครับใน Google ครับ ประโยชน์และสรรพคุณมีมากมายครับดูแล้วก็น้ำลายไหลกันเลยครับท่านผู้ชมขนาดผมเองอ่ะยังทนไม่ไหวเลย เลยจัดเลยครับ เพราะว่าวันนี้ผมนั่งดู YouTube อยู่ช่องหนึ่งไปเจอยำปลาหมึกครับ ก็เลยเห็นแล้วทนไม่ไหวเลยจัดยำมะนาวกินเองเลยครับ วันนี้โรยพริกป่นซะหน่อยนะครับ ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกครับแต่อย่าใส่เยอะครับ มันจะเผ็ดมากจนแบบอาจจะเป็นอันตรายได้ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่รสดีครับ ส่วนน้ำตาล ถ้าใครชอบใส่น้ำตาลก็ใส่ได้ แต่อย่าใส่เยอะมากครับ เพราะว่าน้ำตาลอาจจะทำให้เป็นเบาหวานได้ครับคราวนี้ครับคนให้นัวๆคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วมาเริ่มทานกันแล้วท่านผู้ชมมาทานด้วยกันครับท่านผู้ชมโอ้ยแซ่บอีหลีเด้อแซ่บหลายหลายท่านผู้ชมแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บไหมแซ่บไหมครับท่านผู้ชมดูไปก็เหมือนได้กินด้วยกันนะครับท่านผู้ชมแซ่บสดชื่น เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดถึงใจครับ อืมอืมอืม อืมอืม อ่า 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 อืมอืม อืม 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 เชื่อว่าใครๆหลายๆคนก็ต้องอร่อยตามครับมื้อนี้ ใครหลายคนก็คงกลับไปทำฮะ อืมอืม อ่า อืม เอาเป็นว่าน้ำลายไหลเลยนะครับตามคลิปเลย ท่านผู้ชม ทำกินไส้ได้เลยนะครับประโยชน์และสรรพคุณมีมากมายครับ ตอนนี้ผมขอตัวนะครับขอตัวกินก่อนครับ คนเดียวนี่แหละครับ ฮะ อืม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  อืม แซ่บหลายแซ่บหลายหลายเด้อ ในคลิปอาจจะไม่สุภาพต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ และ ครั้งหน้าจะมีคลิปอะไรมาให้ท่านผู้ชมอีก กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจช่องด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย